อนามัยเต็มเลย
พอมีขยะ เยอะๆแล้ว
ขยะล้นก็น่าจะย้ายหอเลยค่ะถ้าขยะเต็มห้องปุ๊บน่าจะย้ายหอใหม่เปลี่ยนห้องใหม่
อืม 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 อืม
อนามัยเต็มเลย ยังไงที่นอนพี่ พอสามที่อ่ะอยู่ในละแวกเดียวกันหมดเลย
มันไม่ใช่เล่นๆนะมันไม่ใช่แบบว่าถ้าสักนิดหน่อยสักถุงสองถุงเราจะไม่ว่า
ผู้เช่านี่เป็นผู้หญิงผู้ชายอะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงเขาอยู่มานานนี่ครับ
อยู่ประมาณเป็นปีแล้วค่ะ
อืมปกติก็อยู่กันกี่คน
คนเดียว
อ๋อคนเดียวเช้าก็ไป
เช้าก็ไปทำงานเย็นก็กลับปกติ
อืมปกติเลย
ค่ะ
แล้วล่าสุดเขาออกเขาแจ้งย้ายไปเมื่อไหร่ครับ
ก็ ต้นเดือนค่ะ
ต้นเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วเขามีค่าเช่าค่าติดคงติดค้างอะไรไหมไม่มีเลยเคลียร์หมดทุกอย่าง
ไม่มีค่ะ ค่ะ จ่ายปกติค่ะ
แล้วเรามาเจอเรามาเปิดห้องเราเพิ่งมาเปิดห้องเหรอครับ
ค่ะมาทำความสะอาด
อืม เราไขเข้าไปเป็นไงบ้าง
ก็เจอสภาพนี้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ขยะเต็มเลยเป็นภูเขาเลย ก็เลยเข้าไม่ได้เข้าไปแค่ดูแค่นั้นแล้วก็ออกมาเลย
อืม ออกมาเลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ สกปรกมากเลยค่ะ
อื
ใช่
ม
อยากจะเตือนแบบสังคมแบบคนแบบนี้อยู่แบบ
อืม
ลำบากมาก
อ๋อเราเคยดูแต่ในข่าวไหมเคยพบ
เคยเห็นค่ะในข่าวแต่ไม่เคยเห็น
แต่
ความเป็นจริง
อืม
นี่ค่ะเพิ่งเห็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยเหรอครับอืมแล้วผู้หญิงที่มาเช่าเนี่ยมีรูปร่างลักษณะหน้าตาดูผิวพรรณดีไหมมันดูเหมือนคน
ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะทำงานโรงงาน
ดูเหมือนคนสะอาดสะอ้านเลยนะอืม
ใช่ใช่ ดูเป็นคนปกติ
ไม่น่าจะ
ค่ะไม่น่าจะเป็นแบบนี้
แล้วคิดว่าเหมือนเขาแบบเช่าหออยู่แล้ว พอมีขยะ เยอะๆแล้ว
ขยะล้นก็น่าจะย้ายหอเลยค่ะถ้าขยะเต็มห้องปุ๊บน่าจะย้ายหอใหม่เปลี่ยนห้องใหม่
อืม อืม อืม
ค่ะ
เพราะว่าเราทราบจากหอที่เราเคยได้ข่าวว่าลักษณะแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนเช่าลักษณะคิดว่า
เหมือนกันน่าจะเหมือนกัน
หน้าเหมือนกัน
ค่ะ
และพฤติกรรมคือขยะเต็ม
เต็มห้องเหมือนกันใช่ไหมคะ
แล้วจะย้ายเหรอ
แล้วก็จะย้าย
อืมครับผม
มีของอาสาครับอาสาช่วยครับ
อ๋อเป็นแม่บ้านอะไรครับเนี่ยอะไรที่เห็นอยู่เนี่ย
นะครับ ขยะทั้งนั้นเลยพี่สารพัดเลยครับ
อ๋อมันเป็นยังไงครับผู้เช่าเหรอ
ผมผู้เช่าครับผู้เช่า
อ๋อ
มาอยู่เขาบอกว่าเป็นปีแล้วแล้วก็เพิ่งย้ายออกไปเพราะน่าลักษณะครับแบบของแบบทิ้งขยะทิ้งเสร็จ
อืม อืม
แก้วน้ำอะไรเสร็จ ที่ใช้แล้วต่างๆอ่ะ
อืม
พอเต็มแล้วก็คงย้ายออกไปแล้วก็ทิ้งไว้ให้แม่บ้าน
ครับผม ครับผมอันนี้ก็คืองานของเราเหมือนกันช่วยเหลือสังคม
ดำเนินการ ก็ช่วยครับ <laughs> ช่วยหน่อยครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ